สวัสดีครับ เพื่อนๆ วันนี้บ้านพันไม้พอเพียงนะครับ ระหว่างที่เดินเล่นอยู่ในสวนนะครับ เราได้กลิ่นแปลกๆ เหมือนกลิ่นไก่ตายครับเพื่อนๆ พอเดินผ่านมาก็เห็นดอกไม้ชนิดหนึ่งกำลังบานอยู่นะครับ เรามาดูกันครับเพื่อนๆ กลิ่นหอมเลยฮะ กลิ่นเหมือนไก่ตายหนูตายเลยครับผม นี่ครับที่มาของกลิ่นเรา นี่ครับนี่เห็นไหมครับ พิสูจน์ทราบ แมลงวันตอมเต็มเลยครับ แมลงวันก็ยังคิดว่ามีอะไรตายที่นี่เหมือนจะอ้วก เหมือนจะอ้วกเลย เห็นไหมครับ แมลงวันยังมาเลย นี่คือ ดอกของต้นกระบุกนะครับ ภาษาลาวเอิ้นอีลอกอีลาย เนาะนะครับ สามารถกินต้นได้นะครับ ต้มจิ้มได้สามารถกินหัวเอาไปแกงได้นะครับ เอาไปทำขนมหวานได้นะครับ นี่คือดอกครับ ช่วงฤดู เมษาพฤษภานะครับ เข้าสู่หน้าฝนปลายหน้าร้อนนะครับ กระบุกจะออกดอกและกลิ่นของเขาจะเหม็นเน่านะครับ แมลงวันหัวเขียวเต็มไปหมดเลยนะครับ แมลงวันเต็มเลย เสน่ห์ธรรมชาติครับ ไก่ไม่ตายแต่ดอกไม้ส่งกลิ่น วันนี้ลาไปกับดอกไม้ สวยงามแต่กลิ่นไม่สวยงามครับ ดอกกระบุก ดอกอีพุก ดอกอีลอกอีลายนะครับ ผักพื้นบ้านนะครับ อาหารพื้นบ้าน อาหารร้อยปีพันปีนะครับ อาหารชั้นต่ำสุดคืออาหารที่อยู่ใต้ดินของเรานะครับ วันนี้บ้านพันไม้พอเพียง ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ